เกาะเสม็ด บ้านไทยแสงเทียน วันนี้วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนานะครับ ซึ่ง เร็วนะครับ แป๊บๆนี่ก็ผ่านเดือนจะผ่านเดือนที่สามไปแล้วนะครับ จะเข้าเดือนเมษา เดือนที่สี่ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็หรือนักท่องเที่ยวก็เริ่มลงมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็น เรื่องของ มันร้อนนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนก็เลยคนลงทะเล กันมากขึ้น และช่วงนี้น้ำทะเลก็ใสอย่างที่เพื่อนเห็นเนี่ยนะครับ ใสสะอาดเลยนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ลมพัดเย็นสบาย มีต้นไม้ต้นเทียนทะเล ซึ่งขึ้นบัญชีอนุรักษ์ไซเตรสนะครับ ก็อยู่หน้าบ้านของเรา ซึ่ง เราก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ มีเพื่อนๆแวะเวียนมา เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เริ่ม ทยอยทยอยทยอยกันมาจน ช่วงสงกรานต์นี่ก็จะคนแน่นเลยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นหน้าท่องเที่ยวของทะเลนะครับ ซึ่งพอหมดสงกรานต์ไปแล้ว แล้วก็หลังวันแรงงานก็คือวันที่หนึ่งพฤษภา ก็อาจจะเริ่มเอ่อเข้าฤดูกาลของ เอ่อหน้าฝนนะครับ ซึ่ง ก็ เป็นช่วง low season นะครับ ก็ ก็ธรรมดาถ้า low season ก็บางทีคนก็จะอาจอาจจะไม่ค่อยชอบมาเที่ยวทะเลนะครับ แต่ช่วงนี้มาได้เลยนะครับ เดือนเดือนหน้าเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยนะครับ เป็นเดือนที่เหมาะกับการท่องเที่ยวทะเลมากนะครับ เราก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวันนี้ทะเลช่วงนี้ทะเลสวยนะครับ ยังไงก็เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ ที่บ้านไทยแสงเทียน ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆ และเดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้พบกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ